สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาริสาพรหมหาร เลขที่หนึ่งปนงหกหกทับสองและนางสาวอาทิการสายบาง เลขที่หนึ่งปนสหกหกทับหนึ่งวันนี้จะมานำเสนอหัวข้อรายงานเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายและแพลตฟอร์มค่ะ เครือข่ายหรือที่เรียกกันว่า Network ก็คือกลุ่มของคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์สื่อสารชนิดต่างๆ ที่นำมาเชื่อมต่อกัน เพื่อให้ผู้ใช้สามารถติดต่อ สื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูล และใช้อุปกรณ์ต่างๆ ร่วมกันในเครือข่ายได้ แพลตฟอร์ม คือรากฐานหรือกรอบการทำงานที่อำนวยความสะดวกในการโต้ตอบธุรกรรม หรือการแลกเปลี่ยนสินค้า บริการ หรือข้อมูล ทำหน้าที่เป็นตัวกลางเชื่อมโยงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่แตกต่างกัน และเปิดใช้งานการทำงานร่วมกัน มีโครงสร้างที่รองรับฟังก์ชันและบริการต่างๆ โดยมักอาศัยเทคโนโลยีเพื่อให้เกิดการโต้ตอบที่ราบรื่นในบริบททางด้านไอที ส่วนประกอบสำคัญของเครือข่ายและแพลตฟอร์ม สองจุดหนึ่ง ฮาร์ดแวร์ และฮาร์ดแวร์สามารถแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อด้วยกัน สองจุดหนึ่งหนึ่ง เซิร์ฟเวอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องหลักในระบบเครือข่าย ทำหน้าที่เป็นตัวคุมคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ สองจุดหนึ่งจุดสอง เราเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลักษณะกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดจิ๋วที่เป็นเครื่องมือในการกระจายตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ต และ สองจุดหนึ่งจุดสาม สวิตช์ อุปกรณ์ที่ใช้ในระบบเครือข่ายแบบมีสายต่อสัญญาณ ในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น โดยใช้สายแลนแบบอินเทอร์เน็ตเป็นตัวกลางในการส่งและรับข้อมูล สองจุดสอง โครงสร้างพื้นฐานในคลาวด์แบ่งออกเป็นสองหัวข้อก็คือ สองจุดสองจุดหนึ่ง ระบบคลาวด์ คือการใช้ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เพื่อส่งมอบบริการผ่านเครือข่าย โดยทั่วไปคืออินเทอร์เน็ต สองจุดสองจุดสอง ศูนย์ข้อมูล Data Center เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการจัดวางระบบประมวลผลกลาง และระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขององค์กร สองจุดสาม ซอฟต์แวร์ แบ่งออกเป็น สาม หัวข้อด้วยกัน สองจุดสามจุดหนึ่ง ระบบปฏิบัติการ หรือที่เรียกกันว่า โอ เอส คือซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ สองจุดสามจุดสอง โปรโตคอลเครือข่าย คือข้อกำหนดหรือข้อตกลงในการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์หรือภาษาการสื่อสาร และ สองจุดสามจุดสาม ซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัย คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ หรือที่เรียกกันว่าโปรแกรมเมอร์ สองจุดสี่ บริการเครือข่าย Network Service แบ่งออกเป็น สาม หัวข้อด้วยกัน สองจุดสี่จุดหนึ่ง ดี เอ็น เอส คือระบบที่มีไว้สำหรับบริการจัดการข้อมูลของชื่อโดเมนเนม สองจุดสี่จุดสอง ดี เอช ซี พี คือเป็นโปรโตคอลที่ใช้ในการเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ทำงานแบบแม่ข่ายและลูกข่าย สองจุดสี่จุดสาม แอล ดี เอ พี เป็นโปรโตคอลที่พัฒนามาจากโปรโตคอล เอ็กซ์ จุดห้าร้อย ซึ่งใช้ในการเข้าถึงและการอัปเดตของข้อมูล สองจุดห้า การสื่อสารและการเชื่อมต่อ แบ่งออกเป็นสองหัวข้อด้วยกัน สองจุดห้าจุดหนึ่ง โปรโตคอลการสื่อสาร คือข้อกำหนดหรือข้อตกลงในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ หรือพูดกันให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือภาษาในการสื่อสารของอุปกรณ์ต่างๆ สองจุดห้าจุดสอง เอ พี ไอ เอส Application Programming Interface คือ การเชื่อมต่อจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งเพื่อให้ซอฟต์แวร์ภายนอกเข้าถึงและอัปเดตข้อมูลนั้นๆ ได้ สาม ประเภทของเครือข่ายแพลตฟอร์ม สามจุดหนึ่ง ประเภทของเครือข่ายแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อด้วยกัน หนึ่ง แพน Personal Area Network คือระบบเครือข่ายไร้สายที่ใช้สำหรับส่วนบุคคล ตัวอย่างก็คือระบบบลูทูธ สอง แลน Local Area Network คือระบบเครือข่ายเฉพาะที่และเป็นระบบที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เข้าหากันในระยะทางที่จำกัด สาม แมน Metropolitan Area Network คือเครือข่ายนครหลวงที่เชื่อมต่อกับสิ่งที่อยู่ไกลกันในระยะจากหลายสิบถึงหลายร้อยกิโลเมตร และ สี่ แวน Wide Area Network คือเครือข่ายระยะทางไกลและเป็นระบบเน็ตเวิร์กที่เชื่อมต่อกันในระยะทางหลายๆ กิโลเมตร สามารถใช้เชื่อมโยงตั้งแต่ระหว่างเมืองจนถึงระหว่างประเทศ ระบบแวนนั้นสามารถแบ่งได้อีกเป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง เครือข่ายส่วนตัว หรือ Private Network เป็นเครือข่ายที่มีการใช้งานเฉพาะภายในองค์กร เช่น องค์กรที่มีสาขาในการทำระบบเครือข่าย เพื่อเชื่อมต่อกับสำนักงานใหญ่และสาขาย่อย สอง เครือข่ายสาธารณะ พี ดี เอ็น หรือ Public Data Network เครือข่ายสาธารณะหรือเครือข่ายมูลค่าเพิ่ม จัดเป็นเครือข่ายแวนจะมีองค์กรหนึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่เดินระบบเครือข่ายและมีการให้เช่าช่องทางการสื่อสารในให้กับบริษัทต่างๆ สามจุดสอง ประเภทของแพลตฟอร์ม สามจุดสองจุดหนึ่ง Operating System Platform คือโปรแกรมที่จัดการโปรแกรมอื่นๆ ทั้งหมดในคอมพิวเตอร์หลังจากโหลดเข้าสู่คอมพิวเตอร์ในครั้งแรก สามจุดสองจุดสอง Operating Platform ระบบที่ประกอบด้วยอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ และระบบปฏิบัติการแอปพลิเคชันโปรแกรมที่ใช้ในการทำงาน ตัวอย่างของแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ สามจุดสองจุดสาม Software and App Development Platforms ซอฟต์แวร์และแพลตฟอร์มการพัฒนาแอป เช่น App Store ของ Apple และ Google Play ช่วยให้นักพัฒนามีเครื่องมือ เฟรมเวิร์ก และตลาดกลางในการสร้างและเผยแพร่แอปพลิเคชันของแพลตฟอร์ม
สามจุดสองจุดสี่ นะคะ ก็จะเป็น Social Media Platform ค่ะ ก็คือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเช่น Facebook Instagram Twitter หรือ TikTok ค่ะ ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนเนื้อหาสนทนา หรือว่าตอบโต้ทางสังคมค่ะ เป็นแพลตฟอร์มเหล่านี้นะคะทำให้ผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อแบ่งปันเนื้อหา หรือว่ามีส่วนร่วมในการสนทนาได้ค่ะ ถัดไปนะคะ สามจุดสองจุดห้า Digital Marketing Platform ค่ะ เป็นแพลตฟอร์ม ที่อำนวยความสะดวกให้แก่นักการตลาดค่ะ ในแนวทางของการตลาดดิจิทัลค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็น สามจุดสองจุดหก ค่ะ Online Platform คำว่า Online Platform ก็มักถูกใช้เพื่ออธิบายถึงบริการต่างๆ ที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ต รวมถึง Search Engine Social Media แหล่งเนื้อหาที่สร้างสรรค์ ร้านค้าในแอป บริการสื่อสาร ระบบชำระเงินค่ะ ถัดไปนะคะ สามจุดสองจุดเจ็ด ค่ะ ก็จะเป็น Database Platform ค่ะ เป็นชุดเทคโนโลยีแบบบูรณาการที่ตอบสนองความต้องการข้อมูลแบบครบวงจร ขององค์การนะคะ ช่วยให้สามารถได้มาจัดเก็บจัดเตรียมจัดส่ง และกำกับดูแลข้อมูลค่ะ ค่ะ ต่อกันมาที่ สามจุดสองจุดแปด นะคะ ก็คือ Cloud Storage Platform นะคะ ก็คือโมเดล Cloud Computing ที่จัดเก็บข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ผ่านผู้ให้บริการ Cloud Computing ที่จัดการและดำเนินการจัดเก็บข้อมูลในฐานะบริการค่ะ ซึ่งมีการส่งมอบตามความต้องการด้วยความจุและต้นทุนที่ทันเวลาค่ะ สามจุดสองจุดเก้า ค่ะ Application Platform ค่ะก็คือ หมายถึงแพลตฟอร์มที่ช่วยทำให้แอปพลิเคชันต่างๆ สามารถใช้งานได้อย่างเป็นปกติค่ะ สามจุดสองจุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ Mobile Platform ค่ะ ก็คือรวมระบบปฏิบัติการมือถือทุกอย่าง และสภาพแวดล้อมสำหรับการสร้างแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ สามจุดสองจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ E-commerce Platform นะคะ ก็คือ กิจกรรมการซื้อและขายที่เกิดขึ้นทางอินเทอร์เน็ต การค้าประเภทต่างๆได้แก่ บี ทู บี บี ทู ซี ซี ทู ซี ผู้บริโภคสู่ผู้บริโภค และ ซี ทู บี ผู้บริโภคสู่ธุรกิจค่ะ สามจุดสองจุดหนึ่งสอง นะคะ ก็จะเป็นเว็บแพลตฟอร์มนะคะ ก็คือแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เราสร้างเว็บไซต์ต่างๆ ขึ้นมาโดยไม่จำเป็นต้องเข้าใจในการออกแบบเว็บไซต์ขนาดนั้น และการเขียนโค้ดค่ะ ต่อมาที่ สามจุดสองจุดหนึ่งสาม นะคะ จะเป็น Content Management System Platform นะคะ ก็คือระบบการจัดการเนื้อหา ซึ่งเป็นหมวดหมู่ย่อยของเว็บแพลตฟอร์มอีกทีหนึ่ง ซี เอ็ม เอส คือชื่อย่อของแพลตฟอร์มสำหรับการเผยแพร่และจัดการเนื้อหาสื่อและเอกสารค่ะ สามจุดสองจุดหนึ่งสี่ นะคะ Analyst Platform นะคะ คือแพลตฟอร์มการวิเคราะห์ค่ะ ออกแบบมาเพื่อสนองความต้องการขององค์กรขนาดใหญ่ โดยทั่วไปจะรวมถึงเครื่องมือและการวิเคราะห์ระบบต่างๆ ค่ะ สามจุดสองจุดหนึ่งห้า ค่ะ Security Platform นะคะ ก็คือแพลตฟอร์มการรักษาความปลอดภัยนะคะ อาทิเช่น Application Antivirus ค่ะ สามจุดสองจุดสิบหก Internet of Things Platform หรือแพลตฟอร์ม ไอ โอ ที คือชุดของโซลูชันนะคะที่ช่วยให้นักพัฒนาสามารถกระจายแอปพลิเคชัน รวบรวมข้อมูลจากระยะไกลและดำเนินการจัดการเซ็นเซอร์ค่ะ สามจุดสองจุดสิบเจ็ด นะคะ Sharing Economy Platform นะคะ ก็คือแพลตฟอร์มเศรษฐกิจแบ่งปัน ซึ่งเป็นแบบอย่างของบริษัทต่างๆ เช่น Airbnb และ Uber ค่ะ ช่วยให้บุคคลสามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ สามจุดสองจุดสิบแปด Gaming Platform นะคะ ก็คือแพลตฟอร์มเกมหรือเรียกอีกอย่างว่าแพลตฟอร์มวิดีโอเกมค่ะ หมายถึงการผสมผสานเฉพาะของฮาร์ดแวร์และอิเล็กทรอนิกส์หรือคอมพิวเตอร์ซึ่งรวมกันซอฟต์แวร์ที่ช่วยทำให้วิดีโอเกมทำงานได้เป็นปกตินั่นเองค่ะ ข้อ สี่ นะคะ ความปลอดภัยของเครือข่ายในแพลตฟอร์มเครือข่ายค่ะ ข้อ สอง ค่ะ ความสมบูรณ์ของข้อมูลนะคะ ความถูกต้องและความสมบูรณ์ของข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งหรือจัดเก็บ ควรถูกต้องเสมอจากต้นฉบับค่ะ ข้อ สาม ค่ะ การรักษาความพร้อมใช้ค่ะ ความสามารถของระบบที่จะคงอยู่ให้บริการหรือทำงานได้ตลอดเวลา จากคนที่มีสิทธิหน้าที่ของระบบ คือแม้ว่าจะเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ต้องมีมาตรการสำรองข้อมูลค่ะ เตรียมพร้อมไว้เสมอเพื่อให้ระบบยังคงดำเนินการต่อได้ค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ เทคโนโลยีที่กำลังจะมาขึ้นในแพลตฟอร์มเครือข่ายค่ะ ก็จะมี Software Defined Network ค่ะ เป็นแนวทางในการจัดการเครือข่ายที่ช่วยให้สามารถกำหนดค่าเครือข่ายแบบ Dynamic และมีการและมีประสิทธิภาพทางโปรแกรมเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพเครือข่ายและการตรวจสอบค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็น Network Function Virtualization นะคะ จะเป็นแนวคิดสถาปัตยกรรมเครือข่ายที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่มีการจำลองเสมือนด้าน ไอ ที ค่ะ เพื่อสร้างเสมือนคลาสทั้งหมดฟังก์ชันเครือข่ายให้เป็นรูปแบบเอกสารสำเร็จรูปค่ะ ที่อาจเชื่อมต่อหรือเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเพื่อสร้างและส่งมอบบริการสื่อสาร เอ็น เอฟ วี อาศัยเทคนิคเซิร์ฟเวอร์เหมือนจริงค่ะ ถัดไปค่ะจะเป็น Wi-Fi หก เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองจำนวนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเพิ่มขึ้นค่ะ Wi-Fi หก นะคะถูกพัฒนามาจาก แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ ซี ได้รับการออกแบบเพื่อปรับปรุงความเร็วเพิ่มการใช้งานและอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็น เอ อาร์ และ วี อาร์ ค่ะ หรือ วี อาร์ คือการจำลองสภาพแวดล้อมจริงนะคะ เข้าไป โดยผ่านการรับรู้จากการมองเห็นเสียงสัมผัสแม้กระทั่งกลิ่นค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ เทคโนโลยีที่กำลังจะมาขึ้นในแพลตฟอร์มเครือข่ายค่ะ ก็จะมี Software Defined Network ค่ะ เป็นแนวทางในการจัดการเครือข่ายที่ช่วยให้สามารถกำหนดค่าเครือข่ายแบบ Dynamic และมีการและมีประสิทธิภาพทางโปรแกรมเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพเครือข่ายและการตรวจสอบค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็น Network Function Virtualization นะคะ จะเป็นแนวคิดสถาปัตยกรรมเครือข่ายที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่มีการจำลองเสมือนด้าน ไอ ที ค่ะ เพื่อสร้างเสมือนคลาสทั้งหมดฟังก์ชันเครือข่ายให้เป็นรูปแบบเอกสารสำเร็จรูปค่ะ ที่อาจเชื่อมต่อหรือเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเพื่อสร้างและส่งมอบบริการสื่อสาร เอ็น เอฟ วี อาศัยเทคนิคเซิร์ฟเวอร์เหมือนจริงค่ะ ถัดไปค่ะจะเป็น Wi-Fi หก เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองจำนวนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเพิ่มขึ้นค่ะ Wi-Fi หก นะคะถูกพัฒนามาจาก แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ ซี ได้รับการออกแบบเพื่อปรับปรุงความเร็วเพิ่มการใช้งานและอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็น เอ อาร์ และ วี อาร์ ค่ะ หรือ วี อาร์ คือการจำลองสภาพแวดล้อมจริงนะคะ เข้าไป โดยผ่านการรับรู้จากการมองเห็นเสียงสัมผัสแม้กระทั่งกลิ่นค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็น Network Slicing นะคะ ก็คือโครงข่ายของเครือข่าย ห้าจี ค่ะ ที่สามารถรองรับโครงข่ายจำลองแยกตัวออกมาสำหรับการใช้งานในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจะแบ่งเครือข่ายส่วนต่างๆ ออกเป็นสไลด์ค่ะ ถัดไปนะคะ ห้าจุดแปด ค่ะ Cloud Native Network Function นะคะ จะเป็นแนวทางที่ซอฟต์แวร์ใช้ในการสร้างปรับใช้และการจัดการแอปพลิเคชันที่ทันสมัยในสภาพแวดล้อมการประมวลผลบนคลาวด์บริษัทสมัยใหม่ต้องการสร้างแอปพลิเคชันที่ปรับขนาดได้ มีความยืดหยุ่นและคืนสภาพได้สูง ซึ่งสามารถอัปเดตได้อย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าค่ะ